สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตลูกค้าร้านชีสเค้กหลบมาฝั่งนี้นิดนึงนะคะ ขออนุญาต ร้านอยากตั้งร้านนี้
คน อันนี้คนมาต่ออะไร
ไม่ไปไหน ไปเอาขนมปังให้ลูกที่ไหน
กินเบอร์เกอร์เนื้อบ่อย ไปซื้อกิน
ใจป่ะ เหมือนจะสอบเอก
เขาน่าจะรอตั้งแต่4 โมง
เด็กอีกคนนึงน่าเห็นใจก่อนหน้าพี่อะก็มาเอแบบสองครั้ง
นี่จะกล้วยตก
เขาบอกว่าไม่มีแล้ววันนี้วันนี้หมดแล้ว
สวัสดีค่ะคิวที่2ค่ะรับหน้าอะไรคะ อะไรนะคะ original คาราเมลได้ค่ะสักครู่นะคะ เดี๋ยวหนูรอตรงนี้นะเดี๋ยวหนู recheck นะว่าพี่จะตักถูกหรือเปล่า
อ่ะค่ะตัง โอนจ่ายหรือว่ายังไงต้องจ่ายหรือสด
โอนก็ได้ครับ
ได้หมดจ่ายเลยค่ะ
เท่าไหร่
เดี๋ยวเราจ่าย